รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบซีซั่น
สื่อยอดนักสืบซีซั่น2
2แน่นอนครับรายการของเรานั้นจะมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดเวทีนี้ให้กับคนพิการทั่วประเทศนะครับได้มาโชว์ความสามารถและก็แสดงถึงศักยภาพนะครับและมาร่วมกันเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของคนพิการและการรู้เท่าทันสื่อด้วยนะครับและวันนี้ฮะเราเดินทางมาถึงรอบสุดท้ายของกิจกรรมสุด Exclusive แล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับม่อนและยูโรนะคะ ผู้ที่ชนะรายการสื่อยอดนักสืบในซีซั่นที่ 2 นี้นะคะ ในประเภทคนหูหนวกและคนตาบอดค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากเมื่อวานค่ะที่ม่อนและยูโรนะคะพาเราไปท่องเที่ยวในแบบฉบับคนพิการพาเที่ยวพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับวีวีก็มีผมกับม่อนเนาะเป็นคนพิการทั้งสองคนก็จะได้เห็นนะครับว่าแล้วคนพิการก็สามารถไปเที่ยวได้เหมือนกันทีนี้ก็จะฝากถึงคนพิการที่อยู่ทางบ้านนะครับคนที่ยังไม่
ค่ะ
เปิดโอกาสให้ตัวเองออกมาเที่ยวอาจจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองลองมาประสบการณ์หรือว่า มาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ครับ
ใช่แล้วครับยูโร ทุกคนเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้ไปท่องเที่ยวนะครับ ในที่สถานที่ต่างๆเนี่ยสนุกมากๆเลย
เอาละครับและตอนนี้นะครับความสนุกความมันรอเราอยู่แล้วครับถ้าพร้อมแล้วเชิญชมพร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอยู่นะครับ เห็นป้ายบอกกิจกรรมบริเวณทางเข้าแล้ว ม่อนกับยูโร จะได้ทำกิจกรรมอย่างที่คิดไว้หรือไม่ เราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
ตอนนี้นะครับยูโรเราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ Backwater King Shoot Club นะครับที่นี่ก็มีกิจกรรม Activity ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ทั้งขับ ATV ยิงธนู แล้วก็เล่น zipline นะครับ กิจกรรมน่าสนุกทั้งนั้นเลย
โอ้ใช่ใช่ที่ฟังที่ม่อนเล่ามาก็น่าตื่นเต้นจริงๆมันแบบกิจกรรมแบบเน้นการผจญภัยเนาะแล้วก็เป็นแบบกีฬา extreme เนาะทีนี้เมื่อกี้เห็นพูดถึงที่นี่มี ATV ด้วยม่อนเคยขับ ATV เปล่า
ผมไม่เคยขับเลย อยากจะลองขับเหมือนกันเดี๋ยวอยากถามยูโรเหมือนกันว่ายูโรขับเป็นไหมครับ
อ๋อไม่เคยขับไม่เป็นเหมือนกันเคยนั่งตอนตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ทีนี้เราก็อยากรู้เนาะว่า กิจกรรม ATV เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวน่าจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเราเราลองไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดีไหมครับมอนว่าเขา ถึงเรื่องของการสอนการขับ ATV แล้วก็การดูแลความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ
พร้อมก็ไปกันเลยครับ
ครับ
เรียกว่าที่นี่มีกิจกรรมที่น่าสนใจสุดท้าทายรออยู่นะครับ แล้วสองหนุ่มจะได้ทำอะไรบ้างนะ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่ปอแล้วนะครับ พี่ปอก็จะเป็นผู้จัดการของที่นี่ครับ ผมนะครับชื่อม่อนนะครับผมเป็นคนหูหนวกครับ และเพื่อนของผมนะครับเป็นคนตาบอดชื่อว่ายูโรครับ
ครับพี่ปอก็ พวกเราสองคนเนาะก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่นะครับก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากพี่ปอครับว่า กิจกรรมที่เนี่ยครับ ที่ผมเนาะกับม่อนเนี่ยที่สามารถเล่นด้วยกันได้ครับแล้วมีความปลอดภัยครับมีกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ส่วนของเรานะคะกิจกรรมหลักๆ ก็คือจะเป็นการขับขี่ ATV นะคะที่สามารถใช้บริการได้นะคะ ก็เราจะมีอุปกรณ์ safety นะคะ มีหมวก
ครับ
มีสนับเข่าสนับศอกให้นะคะ
ครับ
เพื่อเป็นความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยของเราก็จะมีธนู
ครับผม
แล้วก็มีปืนจุกน้ำปลาที่คนพิการหรือว่าคนทุกๆคนทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้เหมือนกัน ค่ะ
อืมครับผม
ก็ ข้างหลังก็จะเป็น ATV
อ๋อนะครับก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมหลากหลายเลยนะครับพี่ปอนะครับพี่ปอครับแล้วพวกเราสองคนต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ในการเล่น ATV หลักๆเลยนะคะ ที่จะต้องมีก็คือหมวกกันน็อก สนับมือหรือว่าสนับศอกนะคะ แล้วก็เข่าสนับเข่า ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยที่สำคัญนะคะ ต้องมีต้องใช้ทุกคนค่ะ
เรียกได้ว่าก็มีอุปกรณ์แบบคอย safety เราด้วยตลอดเวลาไม่ว่าใครที่มาเล่นก็จะมีอุปกรณ์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แบบนี้อยู่เนาะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อครับฟังแล้วก็น่าสนใจนะม่อนเดี๋ยวเราสองคนไปลองลุยกันเลยไหม
น่าสนใจมากครับ ไปกันเลย
ค่ะ
เลยครับ
เพื่อความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นก็ตามที่เจ้าหน้าที่บอกเลยครับ ทั้งแขน ทั้งเข่า ทั้งหมวก เมื่อสวมใส่อุปกรณ์ safety ครบแล้ว ก็ลุยกันเลยสิครับ
ชุดพร้อม safety พร้อม ใจพร้อมไปกันเลยครับ
ม่อนมากระซิบกับทีมงานว่า ขอเป็นคนขับ ATV เอง แล้วให้ยูโรเป็นคนสอน เรียกว่าสายลุย สาย adventure ต้องยกให้เขาเลยล่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะครับม่อนบรืนบรืน โอ้โห เรียกว่าลุยสุดแบบฉุดไม่อยู่เลยนะครับม่อน เชื่อแล้วว่าเป็นสาย adventure จริงๆ ขับต่อไปอีกสักหน่อย ม่อนก็ขับรถพาเลี้ยวเข้าไปดูว่าเป็นกรงอะไร นั่นนั่นนั่นพี่ๆเขามองเราตาแป๋วเลยนะครับ ม่อนพายูโรมาแวะถ่ายรูปกับพี่เสือดูไม่กลัวกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ กิจกรรมที่นี่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสนุกท้าทาย เป็นสายลุยของแท้ครับ ซึ่งคนพิการก็สามารถมาเล่นได้นะครับ แต่ก็จะอยู่ในความดูแลของพี่ๆเจ้าหน้าที่ ที่จะดูแลความปลอดภัยให้อย่างดีเลยละครับ ที่นี่ยังมีกิจกรรมยิงธนูและยิงปืนจุกน้ำปลาอีกด้วยสองหนุ่มจะพลาดได้ไงล่ะครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วไม่รู้ว่าจะยิงโดนอะไรสักอย่างโดนเป้าหรือโดนกำแพงแต่อาจจะให้ช่วยม่อนช่วยเล็ง
ได้ได้ได้เลยครับ
ทั้งสองคนไม่มีใครพลาดสักกิจกรรมเลยนะครับเนี่ย
ใส่ตรงหัวใช่ไหมครับ
ใส่ ใส่ตรงหัวใช่อัดไว้แน่นๆ
ไม่รู้ไม่รู้
ได้
โอเคเราก็จับปุ๊บ เอาเข้าศอก นิ้วเข้ากรงไกลมือศอกนิ้ว ยิงเลยโอ้โดน
เรียกได้ว่าทั้งม่อนและยูโรได้ลองทำเกือบจะทุกกิจกรรมของที่นี่เลยนะครับ ทั้งยิงธนู ยิงปืนจุกน้ำปลา หรือจะขับ ATV สุดมัน ว่าแต่จุใจแล้วหรือยังนะ
วันนี้พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณพี่ปอมากๆเลยครับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่Backwater King Shoot Club นะครับที่คอยดูแลพวกเราเป็นอย่างดีทั้งการแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็การดูแลความปลอดภัยก็ขอขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะสำหรับปอนะคะก็ขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะก็สนามของเรานะคะก็มียินดีรับทุกๆคนนะคะทุกเพศทุกวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่คนพิการคนแก่ก็สามารถเข้ามาใช้บริการของสนามเราได้นะคะยินดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับผมก็อยากจะบอกนะเชิญชวนคนพิการทุกคนนะครับอยากให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ วันนี้กิจกรรมวันนี้ก็คือสนุกและท้าทายมากอยากให้ทุกคนลองมาดูแบบพวกผมสองคนนะครับ
ใช่เลยครับม่อนก็ผมอยากแชร์ในมุมของผมเนาะคือถึงแบบผมจะไม่สามารถมองเห็นเนาะแต่ว่าก็ยังสามารถประสบ สัมผัสถึงประสบการณ์ในการเล่น ATV อย่างเงี้ยได้สัมผัสถึงเวลาขึ้นเนินลงเนินแล้วก็รู้สึกได้หรือว่าการยิงธนูอย่างเงี้ยครับเราก็ถึงเราจะไม่เห็นเป้าก็จะมีพี่ๆทีมงานที่เขาช่วยแนะนำแล้วก็คอยช่วยเล็งแล้วก็ได้สัมผัสถึงแบบแรงดึงของคันธนูครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ เป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าก็ที่ดีแล้วก็ประทับใจมากเลยครับผม
ยูโรครับ กิจกรรมของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเที่ยวกันต่อ ว่าแต่จะไปที่ไหนเนี่ย ผมเนี่ยได้บอกทางทีมงานไว้แล้วยูโรรู้ไหม
เอาแล้วม่อนรู้เหรอไปที่ไหน
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปเดินรับลมกันดีที่ไหนนะ
จะที่ไหนก็ไม่รู้เนาะถ้างั้นเดี๋ยว คุณผู้ชมทางบ้านนะครับพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามพวกเราไปเลยได้ด้วยกันนะครับ ไปครับ
โอ้โห แอบอิจฉาเบา
ใช่ค่ะพี่บอยเพราะว่าพี่วิอะฟังจากเสียงแล้วก็นึกภาพตามนะคะดูแบบสนุกตื่นเต้นน่าดูเลยที่สำคัญดูเหมือนสองคนนี้เนี่ยเขาไม่กลัวกังวลใดๆเลยด้วย
ครับก็เรียกว่ากลัวไหมก็เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่าครับเพราะว่าแบบ
ๆอืม
ค่ะ
พอถึง ATV เนี่ย มันจะมีเป็นเนินเป็นเนินใช่ไหมครับพอม่อนขึ้นเนินปุ๊บแล้วเหมือนเร่งไม่ขึ้นมันก็บิดวุ่นวุ่นมันทำให้แบบข้างหลังพอมันขึ้นไปตัวเราก็โยกโยกไงครับก็รู้สึกว่า <laughs> ก็เสียวๆเหมือนกันครับทีนี้นอกเหนือจากนี้ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยด้วย
อืม
ในการเล่น ATV ก็จะมีหมวกเนาะเป็นหมวก safety สนับ
ครับ
ศอกสนับเข่า
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่องของการยิงธนูนะครับเจ้าที่พนักงานเนี่ยเขาจะสอนว่าการยิงธนูที่ถูกต้องเป็นยังไงและปลอดภัยกับตัวเราด้วยแล้วก็การยิงปืนจุกน้ำปลาเมื่อกี้ครับก็สอนวิธีการยิงแล้วคือได้เอาง่ายๆคือเราได้สัมผัสได้ทำกิจกรรมร่วมกันภายในที่ท่องเที่ยวตรงที่นี้ได้เลยครับ
อืม อ่ะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นม่อน ขับ ATV อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของม่อนหรือเปล่า
ใช่ครับใช่
เอาจริงๆเหรอเดี๋ยว
คือครั้งแรกในชีวิตเลยครับ คือเคยเห็นแต่แบบตามทีวีตามที่ตามที่เขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋อมันจะเหมือนกันไหมนะอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมมีประสบการณ์ด้านการขับขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกัน
เออเออเออ
แต่ว่า
ค่ะ
ATV เนี่ยเป็นครั้งแรก แต่ว่าพี่ๆกับเขาก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนการขับขี่ว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วผมนะตอนแรกอะตลกมากเลยครับคือผมตอนแรกผมสตาร์ทแล้วมันออกตัวไม่ได้เพราะว่าผมมาลืมเข้าเกียร์
อืม
ก็พยายามว่าลองจับเทคนิควิธีการว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ยูโรก็พายูโรซ้อนท้ายไปด้วย แล้วก็ตอนขึ้นเนินเนี่ยครับก็มันไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เนินมันไม่ขึ้นผมก็เลยต้องเร่งเลยอาจจะมีจังหวะที่แบบหวาดเสียวนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองดูว่าเจ๊เราจะทำยังไงนะ
ค่ะ
ตอนที่ลงขึ้นเนินลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงโคลนอะไรอย่างเงี้ยจะทำยังไงให้มันไม่กระเด็นแต่สุดท้ายก็กระเด็นใส่ยูโรเหมือนเดิม
อ่า
ค่ะพี่วิ
<laughs> ก็เลย
ค่ะงั้นเดี๋ยว
ก็อยากถามยูโรเหมือนกันว่ายูโรรู้สึกยังไงตื่นเต้นบ้างไหม
ใช่
ตอนนั้นก็ได้คุยกันยูโรบอกไม่เป็นไรโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปต่อ
อ๋อค่ะแล้วยูโรล่ะคะเขาขับซิ่งไหมคะความรู้สึกเรา
โอ้ ก็เรียกได้ว่าบิดบิดเต็มที่เลยครับ
อ๋อใส่เกียร์เลย
พอ
อ่า
จังหวะลงน้ำครับเหมือนเบรกไม่ทันลงปุ้มน้ำกระจายเปียกเปียกเลยเรียกว่าเปียกกางเกงเปียกอะไรวะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆครับผม
ค่ะ
ครับ
โหดูแล้วสนุกสนานมากเลยนะคะ เอ๊ะแต่ว่ากิจกรรมยังไม่จบใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับ ยังมีกิจกรรมต่ออีกนะครับ ที่พัทยาเนี่ยมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่อยากให้ทุกคนติดตามดูต่อนะครับ
เอาละครับจะไปที่ไหนเราตามม่อนกับยูโรไปดูพร้อมกันครับ
เราเดินทางต่อประมาณ 30 นาที ก็มาถึงหาดสวยๆ ที่พัทยาแล้วล่ะครับ หาดยามเย็นที่เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมสำหรับทุกเพศทุกวัย และที่นี่คนพิการก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นทางลาด ทางชัน ที่จอดรถคนพิการ ทางเดินเป็นระเบียบ ป้ายบอกทางมากมาย แล้วก็ lifeguard ที่พร้อมดูแลความปลอดภัย ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำที่หาดพัทยาและหาดจอมเทียนด้วยครับ และกิจกรรมทางน้ำยอดฮิตของที่นี่ก็คือการเล่นพาราเซลลิงอย่างที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ หรือจะเป็นเจ็ตสกี หรือจะเป็นเล่นน้ำถ่ายรูปชิวๆเหมือนที่สองหนุ่มของเรากำลังซึมซับบรรยากาศกันอยู่นี่แหละครับ
ตอนนี้นะครับยูโรเราก็อยู่กันที่ หาดนะครับ หาด จอมเทียนครับที่พัทยา ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นนะโหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มีทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมให้เล่นกันเยอะแยะมากมายเลย ทั้งทางบกทางอากาศทางน้ำเลย มีพารามอเตอร์ มีขี่เจ็ตสกีโอ้โหครบเครื่องมาก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันใต้ต้นมะพร้าวนะคะ แต่ว่าก็คือต้นมะพร้าวเนี่ยจะเรียงตามถนนไปยาวๆเลย
นะครับว่าเรียกได้ว่าแบบบรรยากาศดีมากนะตอนนี้ผมก็สัมผัสได้ถึงแบบไอเย็นของทะเลที่แบบโชยมาเนาะแล้วก็กลิ่นของทะเลแล้วก็เสียงคลื่นเนี่ยที่กระทบชายหาดนะครับมันทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศที่เนี่ย ดีมากแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยครับ แล้วก็ จะฝากถึงเพื่อนๆคนพิการนะครับที่หาดจอมเทียนพัทยาครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกคนพิการให้ก็คือจะเป็นทางลาดราวจับแล้วก็ bell box นะครับที่เพื่อนๆคนพิการคนไหนที่อยากมาเที่ยวมาพักผ่อนอยากมาผ่อนคลายอารมณ์เราเจอความวุ่นวายมาเราอยากมาชิลๆที่นี่ก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้เลยครับ
โอ้วันนี้นะครับเราก็ทำกิจกรรมกันมาทั้งวันเลยตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้างครับยูโรรู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ก็รู้สึกได้ใช้แบบพลังเนาะว่าเราไปทำกิจกรรมมาเรื่องรถ ATV แล้วก็ยิงธนู แล้วก็มาที่หาดเนี่ยมีการเดินแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกครับแล้วรู้สึกว่าได้เหมือนเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วย แล้วสำหรับม่อนวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็คิดคล้ายๆกับยูโรนะคะความรู้สึกของผมวันนี้คือสนุกมากสนุกแบบ ล้นเลย และผมเนี่ยคิดว่าถ้าแบบ ผมอยากจะเป็นตัวแทนของคนพิการด้วยเหมือนไปแนะนำเพื่อนคนพิการน้องว่าคือเราอ่ะมีโอกาสที่จะไปออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวไปดูเหมือนกิจกรรมเหมือนที่เราสองคนทำอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ต้องอย่ากลัวว่ามันจะอันตราย
ใช่เลยครับม่อนก็สำหรับทริปนี้ของเราสองคนยูโรกับม่อนนะครับ ก็อยากขอขอบคุณรายการสื่อยอดนักสืบครับที่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราสองคนมาเที่ยวลองมาเที่ยวด้วยกันดูเนาะก็คือสุดท้ายผมก็อยากบอกกับคนพิการหลาย ๆ คนที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะครับ ก็คนพิการคนไหนที่รู้สึกว่า ลองดูรายการเราแล้วรู้สึกว่าที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยมันสนุกมากๆเลยมีทั้งสวนนงนุชมีทั้งสวนน้ำมีทั้ง กิจกรรมผจญภัยหรือว่าเที่ยวทะเลไงครับ ก็อยากลองเชิญชวนให้ มาเที่ยวดูมาลองมาใช้ชีวิตดูครับ ลองมาทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำดู แล้วก็ สุดท้ายนี้ผมก็อยากแชร์ว่าการที่เรามาเที่ยวกันสองคนเนี่ยมันก็มีความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผมแบบมองไม่เห็นเนาะแต่ว่า ม่อนเนี่ยไม่ได้ยินทำให้ตรงเนี้ยก็เป็นข้อจำกัดหนึ่งแต่ว่าเราก็สามารถใช้ความพยายามที่จะสื่อสารกันนะครับ ว่าเราจะสื่อสารกันยังไงแบบเราไปเที่ยวด้วยกันได้ตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ เราพยายามหรือว่าถ้าเราเข้าใจในข้อจำกัดของความพิการนะครับเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ ตรงนี้ก็อยากฝากถึงทุกคนด้วยครับ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนก็ขอลาไปพักก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บอกเลยว่าวันนี้เวทีของเรานั้นดูเล็กไปถนัดตาครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีการรวมตัวทั้งผู้เข้าแข่งขัน และก็พิธีกรทั้ง 4 ประเภทเอาไว้ เอางี้ดีกว่า ผู้แข่งขันฮะแต่ละท่านอยากจะบอกอะไรถึงคุณผู้ชม และก็คนพิการทั่วทั้งประเทศไหมฮะในซีซั่นนี้ครับ
ครับเริ่มจากพี่ต่อก่อนเลยครับผม
ครับตรงนี้นะครับวันแรกที่ผมออดิชั่นมาวันที่มาออดิชั่นผมยังจำได้เลยว่า ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะผ่านถึงรอบไหนไม่คิดไม่ฝันเลยจะมาถึงวันนี้เลย อยากฝากไว้สองคำครับ คำว่าไม่ได้ทำกับทำไม่ได้ครับคล้ายๆกันนะครับ แต่ลองสังเกตดูดีไม่ได้ทำมันทำสามารถพัฒนาให้ทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ทำเนี่ยสู้เลยครับ สุดท้ายอยากฝากขอบคุณให้ไปสนับสนุนรายการนี้เกิดขึ้นให้คนพิการได้มีการมาออกแสดงออกเนี่ยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ต่อครับผม
ครับผม
เชิญพี่ตุ้มเลยค่ะ
ครับ อย่างแรกผมก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่ผมเลือกตัดสินใจมาในรายการนี้ครับ ผมรู้สึกว่าการที่ผมมาในรายการนี้ผมได้ทลายกำแพงระหว่างคนพิการและคนไม่พิการแล้วก็ได้แสดงศักยภาพให้คนทั่วไปได้เห็นแล้วครับว่าคนพิการสามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนคนทั่วไปครับ โดยเฉพาะคนพิการอย่างผมนะที่เกี่ยวข้องกับสมองระบบประสาทเนี่ยก็ถูกมองว่าไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ว่าวันนี้ผมก็ได้พิสูจน์ให้หลายคนได้เห็นแล้วว่า ผมสามารถทำได้เหมือนคนทั่วไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยาก ขอความร่วมขอส่งถึงหน่วยงานรัฐนะครับคือผมอะอยากเป็นนักสังคมสงเคราะห์ถ้าเขาเห็นว่าผมทำอะไรได้เนี่ยขอรบกวนช่วยเปิดตำแหน่งนักสังคมสงเคราะห์คนพิการประเภทผมด้วยครับขอบคุณมากครับ
แล้วม่อนล่ะคะเป็นยังไงบ้างรู้สึก อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆคนพิการ หรืออยากฝากอะไรคะเชิญค่ะ ผมนะครับก็อยากบอกคนพิการ สำคัญเนี่ยรายการสื่อยอดนักสืบของเราเนี่ยครับ มีประโยชน์แล้วก็มีกิจกรรมการรู้เท่าทันสื่อนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนพิการได้แสดงความศักยภาพของตัวเอง คนพิการเนี่ยสามารถทำได้และผมอยากฝากบอกทุกคนเลยครับว่า ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการด้วยครับ
ค่ะ และยูโรล่ะคะอยากฝากอะไรบ้างคะ
ครับสิ่งที่ผมอยากฝากนะครับก็คือเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อเนาะคือปัจจุบันนะครับ เรื่องของ การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นที่ทำให้อาจจะเป็นภัยต่อเราได้เช่น fake news หรือว่าการโจรกรรมออนไลน์หรือว่าการหลอกลวงออนไลน์ครับคือจะบอกว่ามิจฉาชีพ เขาไม่ได้เลือกปฏิบัติเนาะว่า <laughs> ใครจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการเขาเอาหมดนะครับตรงนี้ก็อยากฝากทุกคนเป็นคนพิการด้วยหรือว่าคนไม่พิการด้วยครับที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ก็อยากให้มีสติแล้วก็หาความรู้ให้เยอะๆนะครับเพื่อเราจะได้มีความรู้เท่าทันสื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
เอาละครับนี่ถือว่าเป็นความในใจของผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง 4 คนนะครับที่ขาดไปไม่ได้นี่ฮะพิธีกรผู้ทำหน้าที่ในแต่ละประเภทครับ วันนี้เดินทางมาถึงเทปสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงคนพิการทั่วทั้งประเทศบ้างไหมเริ่มที่ข้างๆผมก่อนเลยนะ บุญรอดจ๋ายังไงบ้างเอ่ยเรา
ครับ ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ครับแล้วรู้สึกว่ารายการเนี้ยเป็นกระบอกเสียงเล็กที่ทำให้คนแบบเข้าใจความพิการแล้วเข้าใจ
ครับ
คนพิการในสังคมไทยมากขึ้นด้วยครับผม
พูดดีมาก พี่วิครับเชิญครับ
ค่ะ ของพี่นี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสืบเนื่องจากซีซั่น1นะคะ ก็อยากบอกว่ารายการนี้เป็นรายการแรกและรายการเดียวจริงๆพี่บอย ที่เหมือนที่เราพูดกันทุก EP ว่าเป็นรายการแรกและรายการเดียว เพราะว่าเปิดโอกาสให้คนพิการอย่างพวกเราเนี่ยค่ะได้มาแสดงความสามารถก็ดีโชว์ความรู้ที่เรามีนะคะออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเราแบบก็มีดีนะคะ จนพี่วิก็ได้เป็นผู้ชนะในซีซั่น1จนมาซีซั่น2ก็ได้รับโอกาสจากรายการนี้อีกให้เรากลับมายืนตรงนี้ ซึ่งโอกาสตรงนี้ค่ะ ถามว่าในวันที่ เรากลับมาเป็นคนพิการแล้วเราก็ไม่รู้ว่าวันนึงจะได้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณรายการสื่อยอดนักสืบทั้งซีซั่น1และซีซั่น2มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆในวันที่เราเป็นคนพิการแล้วก็ ตื้นตันใจค่ะแล้วก็มีความสุขมากที่ได้ทำ ร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้ทำบทบาทพิธีกรรอบนี้ค่ะ
สุดยอดครับผมขอบคุณพี่วิด้วยนะครับผม น้องบัวบุญจ๋าอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับลูก
ทุกคนส่วนบ้านค่ะขอ เชียร์ สื่อยอดนักสืบด้วยนะคะ แล้วก็กำลังใจด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เรียกว่าช่วยกันเชียร์ในซีซั่น3นะฮะซีซั่นหน้าเลยนะครับผมสุดท้ายครับผมเค้กครับ
ค่ะเค้กนะคะก็มีความรู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากอยากจะขอขอบคุณนะคะทางรายการสื่อยอดนักสืบนะคะซีซั่น2นี้ที่ได้ เชิญเค้กนะคะเข้ามาเป็นพิธีกรแล้วก็ได้พบเพื่อนใหม่ๆนะคะ และอยากฝาก ถึงคนพิการนะคะทุกๆคนเลย อยากให้ติดตามทางเพจของรายการนะคะสื่อยอดนักสืบนะคะเพราะว่าในเพจเนี่ย มีความรู้ต่างๆด้วยอยากฝากทุกคนเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณเค้กด้วยนะครับผมต้องขอบพระคุณพิธีกรคู่ผมทั้ง4ท่านด้วยนะครับสำหรับผมในวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับเพราะทุกคนนั้นได้พูดแทนผมไปหมดแล้วนะฮะและเราเชื่อว่าเราใช้พื้นที่สื่อเล็กๆตรงนี้นะครับในการที่จะผลักดันและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนพิการทั่วทั้งประเทศไทยให้ออกมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับผมและจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้รายการสื่อยอดนักสืบซีซั่น2ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ